สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ เครื่องมือหาศูนย์กลางนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมรีวิวแบบแม่เหล็กไปให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวแบบเป็นเซ็นเซอร์เลยนะครับ ให้ดูนะครับ โอเค คลิปที่แล้วนะครับผมรีวิวฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวหัวกับท้ายให้ดูนะครับ โอเค มา เริ่มจากหัวก่อนนะครับ ไอ้นี่ง่ายกว่าไอ้นู่นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ <laughs> ผมให้ดู เลื่อนเข้ามาเลยนะครับ ให้พอแตะนะครับ ให้พอเสียง เพราะว่าชิ้นงานมันแตะกับชิ้นงานปั๊บนะครับ เสียงจะดังทันทีเลยนะครับ นิดเดียว เราก็ค่อยหมุนเข้า โอเค ปั๊บ เราก็เซตศูนย์นะครับ ทีนี้ ให้ก็ดูนะครับ ไอ้เนื้อจะเป็นแกน X นะครับ เซตศูนย์แกน X ปุ๊บ โอเค เซตแล้วนะครับ เราก็เลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หมุนมือนานนิดนะครับ ก็ตัวปั๊บ เราก็เลื่อนมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็แตะเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เอาพอแตะนะครับ เอาพอแตะนะ ดูให้ดีนี่ ให้พอเสียงค้างนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมานะครับ หารสองนะครับ เป็นแกน X นะ อันนี้นะครับ กด 1/2 เลยครับ คือหารนะครับ แล้วก็ไปกดที่ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ แกน X ปุ๊บ มันจะได้นะครับ 70.98 นะครับ ไอ้นี่คือเราต้อง มันก็คือครึ่งหนึ่งของชิ้นงานนะครับ เราต้องเลื่อนนะครับ ลีเนียร์ตัวเนี้ยให้เข้ามาที่ศูนย์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ โอเค น้องนึ่งได้ลีเนียร์ให้เขาดูก็ได้ เราจะเลื่อนกลับไปที่ศูนย์
โอเค
ก่อน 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 เร็วเกิน ก่อนหมดเลย โอเคนะครับ พอติดศูนย์ปั๊บ เรามาเลยชิ้นงานนะครับ มันก็จะได้ตรงกลางเลยนะครับ ของชิ้นงานนะครับ เท่ากันเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องขีดเส้นนะครับ ไม่ต้องมาร์กศูนย์อะไรนะครับ สามารถใช้ดอกนำศูนย์หรือดอกสว่านเจาะได้เลยนะครับ มันก็จะเป๊ะนะครับ หารสองนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำได้นะครับ ก็คือทำข้างนี้เสร็จปั๊บเราก็มาทำซ้ายขวาได้นะทำซ้ายขวาได้เลย มันจะได้ศูนย์กลางต่างฝั่งนี้ต่างฝั่งนี้นะครับ ได้หมดนะครับ ประโยชน์เรือไล่ครับตัวนี้ผมรับรองใช้งานง่ายนะครับ ก็จะหายว่าตัวมันเล็กแต่ราคามันก็สูงว่านะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวสอบถามกันได้เดี๋ยวผมทำราคาตั้งไว้ให้นะครับ หรือว่าใครที่ว่าผมอธิบายไม่เข้าใจนะครับ ทักเข้ามาในแชทก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์อธิบายให้เข้าใจนะครับ ก็คือไม่มีระดับโซนช่างน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าได้เป็นปืนนะครับเห็นปั๊บก็นึกออกเลยนะครับ ใช่จังด้วยกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ